ครับมาพบกับร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์นะครับ มีรถแถมนำเสนอหนึ่งคันนะ B24 2เอ40นะครับ รถปี 58 ครับ มากับตัวรถโครงกันอ้อยใบดันหน้าครับ ยางใหม่สี่เส้นครับ พร้อมรถพร้อมใช้งานเครื่องเกียร์ดีครับ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนครับ ราคาอยู่ที่ 25,000 บาท 25,000 บาทครับ จัดส่งฟรี 200 กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวการวิ่งกันดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนช่วงท้ายกันก่อนครับ เดี๋ยวผมค่อยดูรีวิวการวิ่งท้ายสวยครับ ยังไม่เคยแกะข้างครับPTO ยังไม่ได้ใช้งานครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวการวิ่งกันดูนะครับ ยกหน้า ยกผ่านหน้า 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 ปล่อยลง ปล่อยลง ยกหางหลัง ปล่อย ยกขึ้น ยกขึ้น วิดีโอเหยียบ ปล่อย เหยียบ พอ วิ่งไป เออ